Hey yo what's up สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Deception ถ้าถามว่ามินิเกมนี้เป็นยังไงนะครับผมก็ประมาณอารมณ์คล้ายๆกับ Dead by Daylight หรือ Identity V บนโทรศัพท์นะครับผม เอาละวันนี้ผมได้พาเพื่อนๆผมนะครับมาเล่นกัน โดยจะมีใครเอ่ย
เฟรมครับ
ชื่อพีทครับสุดสวย
กินครับ
สมองพิการ
เทน10น้องหัวเขียวที่สร้างความชิบหายมามากกว่า
จริงๆ แล้วเนี่ย พวกเราเนี่ยได้ชวนกันมาอีกนะครับผม แต่ยังมากันไม่ครบ ซึ่งจะมีพี่เดียและยูโรที่จะตามมาทีหลัง โดยพวกเราจะใช้วิธีการสลับกันเล่น หากใครอยากพักเนี่ยสามารถสลับกับคนที่รออยู่ได้ เอาล่ะ ก่อนไปรับชมคลิปกันฝากกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับ พวกเราไปลุยกันเลยดีกว่า let's go มันแน่นอน เฮ้ย map คริสต์มาสเหรอ
โอ้ shit แล้วกูเอา perk อะไรมา อ๋อลืมเปลี่ยน
โอ้ย เนี่ยไม่เคยเล่น
ใครเอาอันนี้ไอ้กิจมันไม่ได้เอา perk มาอีกแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหลเอ่ยหวัดดี
ว่ามีหยัง
หวัดดี
ไอ้กิจกูแม่ง
<laughs>
เอารอเครื่องนี้ก่อน
กิจแม่งตัวถ่วงสังคมจริงๆไอ้เหี้ยกูเชื่อแล้ว
โอ้โห
แบนไอ้กิจออกเซิร์ฟดิไอ้เหี้ยพี่เป๊ปถ้าพี่เป๊ปฟังอยู่ก็แบนมันด้วยนะ
ลองเอาไอ้เต้มาดิ
กูเจอเหี้ยอะไรเนี่ย
หวัดดีจ้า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 
กูเจอฮิโรบาตะ หวัดไม่ดีครับสุดหล่อ
พี่เอา perk อะไรมาวะ
มาทำเหี้ยอะไรครับสุดหล่อ
หวัดดีครับผม
เมื่อกี้ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย ใครยังไม่รู้นะครับว่าที่รักกินไก่เปล่านี่คือแบบว่าอีกคนนึงก็โดนบูลลี่ว่าที่รักกินหมูเปล่า
<laughs> โคตรดังอ่ะ
เขากำลังทำลายประตูอยู่ทุกคน
เดี๋ยวตอนสุดท้ายก็ไม่ต้องห่วงเรื่องประตูแล้ว
ไอ้เหี้ยประตูไม่เหลือ
แกอยู่ข้างบน โอ้ เราชิวๆเราปั่นเครื่องไฟได้อีกเยอะอะ
โอ้ชิตโอ้แมนฟักเอ็นชิตโอ้แดม
ชิวกี่โมงแค่นั้น
ปั่นไฟได้อีกเยอะอะตอนเนี้ย
มึงมันมาแล้วไอ้เหี้ยมึงมันมาแล้วมึงมันมาแล้วมึงมันมาแล้ว กูเตรียมชุบไอ้เหี้ย กูเตรียมชุบ กูเตรียมเป็นน้ำพริกไรไอ้เหี้ย
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงกี่โมง
<laughs>
ไปไหนครับ
ไอ้เหี้ยไอ้พีแม่ง
โอ้โห ประตูไอ้เหี้ย โอ้โห
ไปไหนอะ
ไอ้สัส
พีแม่งไป
ครับ
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ยว้าวเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้
โดนแน่โดนแน่ไอ้เหี้ยโดนแน่ไอ้เหี้ย
เล่นอะไรเนี่ย
พีแม่งโอ้
โอ้โห ประตูแม่งโคตรโล่งเลยเหี้ย
ว่า เอาแล้ว
ไอ้เหี้ย
แม่งไอ้สัตว์โซนนี้แม่งหายไปหมดเลยถ้ากล่าวภาษาไปเดินปั่นๆไอ้เหี้ยสรุปกูจุกไม่ได้ด้วยแม่งประตูไม่มี
Damn.
อยากหูแตกไหม
สวัสดีครับ ใครชุบเหรอ ผมกำลังไปหานะ
พี่พีทแม่ง panic อะ
ฮัลโหล ฮัลโหลใครกำลังโชบอะไรอยู่หรอ
ในช่วงอะไรอยู่ครับผู้
พี่พีทแม่ง panic เกิน
ไอ้เหี้ยเสียงประตูแบบ
เหมือนฆาตกรอยู่ที่อังกฤษนะ
I'm Batman
เสียงประตูคือแหลก
ฟิ
เออใช่ฆาตกร
มากอะเมื่อกี้
ล์มไม่ชุบให้หน่อยเหรอ
อยู่ที่อังกฤษจริงๆด้วย ใช่ฆาตกรอยู่ที่อังกฤษด้วย
เอ๊ะอ๋อใครกำลังชุบอะไรกันอยู่อะ
อีกไกลอีกไกล
ใครกำลังชุบอะไรกันอยู่
อะไรเอ่ยไม่มี
บอกว่าอีกไกล
หรอ
โธ่
เอ๊ะอ๋อเอ๊ะอ๋อใครกำลังทำอะไรอยู่หรอ
อีกไกลพี่ฟิล์มอีกไกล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 
อีกแล้วสวยสวย
อีกไกลอีกไกลวิ่ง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 
บายบายครับผู้ วิ่งไปให้ไกล Run away run away for me
เอ้าแม่งเอ้ยไอ้สัตว์กูกดชิปแล้วมันเปิดไว้เก็บฟิว
งออยู่กัน
โอ้ชิบหายแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
นั่นไงไล่กูด้วยไอ้เหี้ยไล่กูด้วย
อยู่ไหนกันหรอ
ไล่กูด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
มึงกูชอบแบบนี้อ่ะมึงกูชอบแบบนี้อ่ะกูว่าที่หนึ่งในใจกูเลยไอ้เหี้ย
ขอฟิวไว้ใส่ก่อนขออนุญาตเอาฟิวไว้ใส่ก่อนเอาฟิวไว้ใส่ก่อนกูจะได้ไม่เปลืองฟิวแล้วเครื่องนี้ใส่แล้วโอ้โหแม่ง
ใครเอาใครเอาไอจีมาให้กูเนี่ย ใครเอา
บ๊ายบายครับ
<laughs> เอ๊ะอ๋ออยู่ไหนกันเหรอจ๊ะ
อยู่
อยู่ไหนกัน
โอ้โหแม่งโคตรซวยมากเลย
ลืมไปหรือเปล่านะตรงนี้มันไม่มีประตูแล้วนะ
อยู่ตรงที่เวลาผม
อ้าว
<laughs>
กิดชุบ เฮ้ยไม่อย่าไม่อย่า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 ชุบอย่าชุบอย่าชุบพี่บอกอย่า
เร็ว
โดนแน่โดนแน่ใครกำลังชุบอะไรกันอยู่อ่ะ
วิ่งหาผี
กิดชุบกิดชุบได้กิดชุบได้ชุบตอนนี้ได้ชุบตอนนี้ได้
อ้าววิ่งไปทางนั้นพอดีเลยสวัสดี
ไอ้กิดไปชุบไปชุบไปชุบ
เอ้ย
สวัสดีสวัสดีพี่สวัสดี
กิดไปชุบ กิดไปชุบ กิดชุบด่วนด่วนเร็วไอ้กิดด่วนเร็วเร็ว
ผมมีอยู่แล้วครับ
ขวาขวาพี่พีทไปขวาพี่พีทไปขวาไปขวาไปขวาชุบก่อนได้ชุบก่อนได้ชุบก่อนได้ทันอยู่ทันอยู่
อยู่ไหน ช่วยกันหมดแล้วเหรอ
ไปขวาเลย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 กิดไปเลยกิดไปเลย
ช่วยกันหมดแล้วเหรอ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยดักดักมีคนโดนดักโดนดัก
ไอเฮียต่างคนต่างไอ้นี่วะหนีวะเอาวะ
หนีกันหมดเลย พี่พีใจเย็นนะ
บูฮ่าฮ่าฮ่าไปละไอสัตว์เจอกัน
เอ้ยอ๋อเอ้ยอ๋อ
อย่าเดินไปทางนั้นไอ้เหี้ยอย่าเดินอย่าเดินไปทางนั้น ฟิล์มอยู่ไหนวะ
เอ๊ะเอ๊ะอย่าไปดูกูไอสัตว์
อยู่ที่ฟิล์มอยู่ตรงฝั่งขวาอยู่ตรงไอ้นั่นอะไรวะ
เอาว่ะรอบนี้มันเล่นกระจายตัวกันเลยว่ะเอาว่ะ
ฝั่ง ไอ้นี่ด่วนเลย
เรื่องนี้ฟิวเรื่องนี้ผ่านแล้ว
มีเครื่องหนึ่ง
เอ้าเอ้าคุณฟิล์ม
ขอโทษนะครับผู้
หวัดดี
ขอโทษที่
หวัดดีหวัดดี
ขอโทษ
หวัดดี
ขอโทษที่ลากขอโทษที่ลากมาขอโทษ
สมองพิการ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หวัด
สมอง
ว่า
ดี
พิการไอ้
ทำไมไกล
หวัดดีครับ
ไปไม่ลากขึ้น แม่
สวัสดีครับ
เฮ้ย slow ที่ slow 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 ที่
สวัสดี
แก้สโลได้ครับด้วยการกดจ้ำรัวๆ
สวัสดีครับ
ไอ้เป็นไปไม่ได้
ไอ้เหี้ยใครล่อมาเนี่ย
สวัสดีครับ
คุณทำไมกูได้ยินเสียงพังประตูรัวๆเลย
ไม่ต้องรีไวผมก็ได้นะ
สวัสดีครับ
มา อยู่ไหนอยู่ไหนกัน
เอ๊ะ
ได้โปรดบอกฉันหน่อย
อยู่ในใจครับสุดหล่อ
เอาแล้วไม่
ตีหาแม่มึง
อยู่ไหนอยู่ไหน <laughs> อยู่ไหนกันครับ
ไอ้เหี้ยใครได้รีบรีบปั่นดิปั่นด่วนๆเลย
อยู่ในใจครับ
เอ๊ะอ๋อใครแม่งฟุตฟิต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 ใครมันฟุตฟิตว
แม่งประตูไม่เหลือแล้วเนี่ย
พี่ผมบอกอย่าเพิ่งถึงนี้
ะ
ไปแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้ว
ได้พี่อยู่แต่ไม่ยิง
ไอ้พี่ไปปั่นเครื่องตัวของ
กูรู้แล้วไอ้เทนเงียบปากไอ้เทนเงียบปากเทนเงียบเทนเงียบน้องเทนเงียบ
โอเค ได้
เงียบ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 
โอเคเดี๋ยวผม
แม่ง
อย่า
วิ่งไปทางนี้เดี๋ยวผมวิ่งไปทางนี้พี่วิ่งไปทางนั้น
กำลังจะไป
พี่ผ่านเลย
แม่งจะดักกูเนี่ยไอ้สัตว์
เดี๋ยวเสร็จได้
ไม่เขาไม่รู้หรอกพี่
มาหาหยีแม่มึงไอ้สัตว์
โอ้โห ไอ้เหี้ย อยู่ไหนสองคนสุดท้ายอะเฟรมกับเทนเหรอ
โอ้ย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 
เฮ้ย
สวัสดี
เทนชุบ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 
เอ้ยทำไม
ไล่ใครไล่ใครไล่ใคร
ไล่
หวัดดี
ไล่ฟิล์มเหรอ
ฟิล์ม
เอ้าชิบหาย
ไอ้เหี้ยหายไปเลยว่ะ
พี่พีชชุบยังพี่พีชชุบได้เปล่า
เอาว่ะ
ชุบได้เปล่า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 
เอ๊ะ
ประตูพังหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไปไป หาประตูหาประตู
หาประตูไม่ได้เพราะประตูมันพังหมดแล้ว
พี่พีชชุบได้เปล่าชุบได้เปล่าชุบได้ไหมชุบได้ไหมชุบได้ไหม
ประตูมันพังไปหมดแล้ว
แม่งเอ้ยสัตว์วิ่งมาเจอไอ้ห่าพี่พีช
อยู่ไหน
อยู่ตรงวิ่งมาแล้ววิ่งมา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 
เจอแล้ว
เมื่อกี้ชุบคนเดียวทันนั้นอะ ชิบหายแล้วไง
เอาแล้วไงครับผม
ออกเลยออกเลยออกได้ออกเลยออกได้ออกเลย
ดัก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 อยู่ข้างหลัง
เอา
ชิบหายไปไหนแล้ววะ โอเควิ่งไปวิ่งไปประตูอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเปิดประตูไม่ทันเมื่อกี้
ออกได้ออกเลยฮะออกได้ออกเลย
สวัสดีพีท
แอบได้แอบแอบได้แอบพี่พีทแอบได้แอบแล้วพี่จะหยุดเดินทำไมอะ
สวัสดี สวัสดี สวัสดีจ้า
ไม่ทันโอ้ พี่พีท
ได้
แม่งเลยพลาดเองไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่รู้ว่าตำแหน่งฆาตกรอยู่ไหนพี่พีทแม่งไม่ชุบด้วย
ไอเฮียแมปนี้นี่ใช่เลยสมควร
โอ้โหโอเคเราชนะแล้ว
เรียบร้อยแพ้ละ
<laughs> แมปตาถั่ว
เก่ง
แม่งตาถั่วแมปนี้แม่งไม่ต้อง
ชนะแบบใด
keep it low หรอกแม่งก็ไม่เห็นแล้ว
เฟรมช่วยหน่อย ไอ้เฮียเดี๋ยววิ่งก่อนวิ่ง
ล็อกหมดละ
มึงไปเนี่ยมึงไปเลยมึงไปเลยเหี้ยเดี๋ยวกูเสียสละ
อะไรของกิจมันวะเมื่อกี้
ไอ้เฮียเรียบร้อยแตกไอ้สัตว์ เทน
เอ้าชิบหายแล้วไง
มึงกูเสียสละให้
โอ้
แยกเลยไอ้เฮียเฮ้ยอย่าบอกนะเกมนี้จะตายโง่อ่ะ
ไม่คือแบบโอ้โหคุณฟิล์ม
ขอโทษครับ
มึงไอ้ฟิล์มมันมาไอ้ฟิล์ม
มา ไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่ทางนั้น
อืม ขอไม่รู้ทางอะครับ
โอเคซ่อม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 
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย Damn
โอเค
เดี๋ยวนะยืนแป๊บนะยืน FK ตรงนี้แป๊บนึง
เดี๋ยววิ่งไปไกลๆเลยจะวิ่งไปไกลๆผีเลย
เอ้า โอ้โหพี่พีทแม่งเอาอันนี้มาไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ไอเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามันต้องทำยังไงนะแต่ว่าแบบ perk มันจะใช้ไม่ได้ประมาณเกือบ1 นาทีชิบหายแล้วไงแม่ง แล้วกูวิ่งมาเจอใช่ไหมเนี่ย คือกำลังจะ AFK เว้ยแบบแล้วแบบเอาชิบหายกดไม่ติดแล้วแบบไอ้เหี้ยรู้เลยอะ
แต่ว่า เกินเกมนี้น่าจะทับ
ชิบหายเลยสัส
ฟังเสียงก่อน
เออ
เคช่วยชุบช่วยชุบ
แกคงไม่เอา perk นั้นมาหรอก
ลูกผมมันจะคุ้มไหมเนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะลองวิ่งสวนอีกทางแล้วกัน
โอเคสวย
พี่ระวังนะพี่
ลองวิ่งไปอีกทางหนึ่ง
หนีเลยหนีหนีหนีพี่เทนหนี
ไอ้เหี้ยไอ้กิด
เที่ยว perk อะไรมา
ไอ้เหี้ยถูก teleport perk ไอ้ teleport perk ไอ้เหี้ยอย่าอยู่ใกล้เราอย่าอยู่ใกล้เราเพราะว่าเราเลิกไอ้นี่เราไอ้นี่ถูกเปิดเผยถูกเปิดเผย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ทำไมมันต้องวนมาเจอกันตลอดโอ้โหโอ้โหวิ่งไล่กันด้วยกูไม่อยู่แล้วกูพูดแค่นี้แหละ
ไอ้เหี้ยแม่งตามกันเลยแบบ
ใครไม่
ไม่แล้ววิโอ้โหไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ใครคืออ่ะ
ก็อยากกระจุกกันได้ไหม พันพ่อมึงว้าย
เทนโนไล่เหรอ
ไป
โอ้โหแม่งกู
โอ้
อุ้ย
ไหน
แอม
อยู่ไหนที่รักหนูที่รักของหน่อย ที่รักของกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินติดไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูโดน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 ไอ้เหี้ยเหี้ยกูโดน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 
พี่แม่งไล่กูจะเป็นจะตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ยตายละใครวิ่งสวนใครมาเนี่ย
เอ้า มาตอนไหนอะ
มานี่
ไอ้เหี้ย
เอ้าวันนี้ปั่นแล้วเหรอเนี่ยเว้ยเลย
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่มุมนี้กันหมดเลยไอ้สัส
โอ้ยแม่งเอ้ยกูไปแล้วไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น กูจะไม่รู้เรื่องที่อะไรเลยตอนนี้
วิ่งไปเจอแน่เลย วิ่งไปเจอใช่ไหม
ไปละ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 
เสร็จหนึ่งเครื่อง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยเหี้ยละ
ไอ้เหี้ย ฟิล์มเราอยู่ติดกันเราอยู่ติดกันอย่ารีบไปรีบไปรีบไปแยกกันเลยแยกกันเลยแยกกันเลย
โอ้โห แยกกัน
ถือว่ากูปล่อยให้มึงรอดไปนะไอ้กีไอ้ที ไอ้เพื่อนเลิฟ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวส่งไม่ได้ปั่นไฟแล้วไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย
แม่งเอ้ยโดนเอา perk นี้มานี่กูไปไม่เป็นเลย
กูอ่านว่าอันไหนไอ้พวกเย็นนี่มึงเล่น perk อะไรกันแน่เนี่ยไอ้เหี้ยกูก็หยิบมาเลย
ไอ้เหี้ยโดนเปิดเผยโดนเปิดเผยอีกแล้ว
แม่ ใช้ perk
แม่งประมาณว่าพี่เหมาะกับการเก็บฟิวแล้ววางไว้อะไม่เหมาะกับการที่แบบว่าเอาฟิวแล้วก็ปั่นไฟอะเอาเป็นว่าพี่จะวางแล้วปั่นเอาเลยนะ
เทนเทน
พี่พีพี่ทีพี่ทีพี่พีพี่ทีพี่ทีอยู่ที่พี่อยู่ที่พี่
เทนกูมีคำถามอย่างนึง
โอเคพี่ไรอยู่พี่วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
อยู่ที่พี่อยู่ที่พี่อะไรวะ
ใครชุบเด็กเปรตออกมาเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งภาระสังคมไปแบบ
วัด
อันนี้ใครเนี่ยอันนี้กิจเหรอ อยู่ที่พี่ทีอยู่ที่พี่ทีอยู่ที่พี่ที
ช่วยชุบหน่อยช่วยปั่นหน่อยช่วยปั่นหน่อยช่วยปั่นหน่อยพี่มีฟิว
พี่ทีโดน
ปันอยู่ปันอยู่ครับฟู่
โอเคพี่วางแล้วไปละไปละเพราะว่าพี่เปิดเผยตัวตนไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ได้พี่อยู่นานไม่ได้ เอาเป็นว่าพี่จะเอาฟิวไปวางไว้ให้แล้วปั่นกันเอาเองเลย
เสร็จหนึ่งเสร็จหนึ่งเครื่องเสร็จหนึ่งเครื่องเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ใครสองเครื่อง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันตามพี่
อ่าฮัลโหล
โอเคโอเคอยู่ลงมาอยู่ลงมา
มันตามพี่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  มันตามพี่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  โอเครอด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 
ไอ้กิดไอ้สัตว์ปั่นเร็ว
มีเครื่องไหนบ้างวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าติดกันอย่าตัวติดกัน
ไอ้กิด แม่ง เอ้ยไอ้กิดแล้วใครใส่ฟิวเนี่ย โอ้โหแล้วมึงไม่วิ่งไปด้วยไอ้สัตว์กูอย่างชอบเลย
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งตอนนี้คือ panic จัดละไอ้เหี้ยกิจก็ตายไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยฟิล์
มูฮ่าฮ่า
ฮัลโหล
อย่ารวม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 
มอยู่แยกกันนะอยู่แยกกันอย่ารวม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 
มูฮ่าฮ่าฮ่าอยู่ไหนกันน่ะ
ชุบได้
เรารัก
อยู่ไหนก็ได้
ชุบได้นะ
ทุกคน
จ้าอย่ามา
ใครชุบได้ชุบ พี่ทีชุบไม่ได้
พี่หาเครื่องชุบอยู่โอเค
ไอ้ พี่ทีอาจจะชุบได้
ไอ้เหี้ยไม่ต้องการเลยจากกูเฮ้ยอยู่ดีมันก็ตึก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 เลยอ่ะ
ตึกอะไรอ่ะพี่ panic เองโอเคไม่ panic เองไรสัตว์
ไม่แพนิคไรเฮียกูนะมาไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมันตึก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 เลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับโฟสวัสดีครับอากงอากงอยู่ไหนกันเนี่ย
ฟิล์มอยู่ไหนวะ
โอ้ my god
วิ่งมาเจอกันอีกอะไอ้เหี้ยได้โปรดเธอไปคนละฝั่งกันได้ไหม
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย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 
พี่ทีชุบได้พี่ทีชุบได้
โอเค
หาที่ชุบเลย
อะไรนี่อยู่หาที่ชุบมาเหมาะอยู่
ไอ้ปั่นเครื่องนี้ได้ปั่นเครื่องนี้ได้นะแต่ชุบก่อนได้ดิ
พี่กลัวว่าแม่งจะมันจะเปิดเผยตัวตนนะ
มันได้เหรอ
ไม่ชุบก่อนชุบก่อนเลยชุบก่อนเลยชุบก่อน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 
ดิเพราะว่า ชุบก่อนใช่ไหมเออต้องชุบก่อนอยู่แล้ว
ชุบก่อนชุบก่อน ชิบหายพี่พีทไม่รู้แล้วมั้งเนี่ยว่าอยู่ไหน
เครื่อง
ไหนวะ ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ทันได้คนหนึ่งคันคนหนึ่งแล้ววิ่งนะคนหนึ่งแล้ววิ่งคนหนึ่งแล้ววิ่ง
ไอ้นี้
ไปแล้วโว้ย
ไปทางเนี้ย
มึงอยากชุบไปกิจนะใครชุบไปกิจกูฆ่านะ
เอ้าทำไมอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยทำไมให้พี่
ไอ้เหี้ย
มึงจะเอาภาระสังคมมาทำเหี้ยอะไรกูไม่เข้าใจไอ้สัส
แม่ง ไอ้เหี้ยแม่งแบบ
เชื่อมั้ยไอ้เหี้ยกูเคย
โอ้
บูลลี่สัตว์อ่ะ
ตกอยู่
ประตู
เฮ้ยหาทางออกหา key หา
รังแกอ่ะ
key หา key
สวัสดี
กดกับโซน
เฮ้ย key เจอ
ครับพี่
นี้ก่อนไอ้เหี้ย
แล้วเจอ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 แล้ว ไอ้เหี้ยมันเหมือนผีตามเราเหมือนผีตามเรา
พี่หนีไปเลยพี่ไม่ต้อง
ชิบหายวิ่งมาตรงนี้เฉยเลยกู
ไอ้เหี้ยเอ้ยว่าแล้วไอ้สัส
เฮ้ยกุญแจอยู่นี่อ้าว
เอ้า
มันไม่ให้เก็บมันไม่ให้เก็บไม่ให้เก็บไม่ให้เก็บ
ดีมาแล้วไอ้เหี้ย
ไม่อ้าวที่ผมเลยผ่าน
เอ้ย ออกห่างก่อน
ไปละว้าว
เอ้าชิบหาย
มีใครได้ key มีใครได้ key เทนอยู่ไหนอะไปทางออกอยู่ไหน
ทางออกอยู่นี่
อยู่ ริมอยู่ริมอยู่ริมสุด
ทางออกอยู่นี่ อยู่ริมอยู่ริมอยู่ริม
ไอ้เหี้ยมันตึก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 
อยู่โต๊ะจีน อยู่โต๊ะจีนก็ไม่บอกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไอ้
อยู่ตรงนี้แล้ว
ไม่ต้องชุบ
เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องชุบ
อยู่ไหนอยู่ไหนประตูทางออก
ไอ้เหี้ยขอ
อยู่เสมอโอ้ยแย่ละฆาตกรดักทางออกแล้ว
อยู่ไหน
แม่งเอ้ยฟิล์ม
ฆาตกรดักทางออกไป
สวัสดี
อีกทางนึงไปอีกทางนึง
ต้องหา key หา key ไปใส่ต้องหา key ไปใส่ไอ้เหี้ยประตูทางออกอยู่ไหน
เมื่อกี้กู
ไม่อยู่แล้ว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 
พี่ก็ถืออยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่พี่หาประตูพี่จะหาประตู
นี่ทางนี้
วนอยู่วนเวียน
ใส่
นี่พี่ทีเดินมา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 ทางนี้กลับมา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 ทางนี้นี่หลุมหลุมหลุม
ไปอีกทางนึงไปอีกทางนึง หลุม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 
ไหนหลุม
นี่ไปเร็วเร็วเร็ว
หลุมนี่หลุม หลุมหลุม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใส่ดิไอ้สัตว์ไอ้ใส่ยังไงไอ้เหี้ย
กดชิปฆ่ากูไปแล้วไอ้สัตว์
กดชิปค้าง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 ใครไอ้เหี้ย
โอ้ยกูได้เหมือนกูได้แก้ตัวด่าน
โอ้
ขวา
นี้เลยช่วงแรกเนี่ยรีบปั่นไฟเลยพิธีฆาตกรเกมนี้แม่งเน้นพังประตูอยู่
จุดนรกกับของมึงอะ
พิธีแม่งจ้องเล่นกูแล้วเหี้ย
เสร็จไปหนึ่งเครื่องแล้วนะจ๊ะ
เอ้าอะไรอ่ะโอ้ยสัตว์เอาเวนโซไอ้เหี้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ยบอกแล้วสนุกไอ้เหี้ย
แม่งไอ้สัตว์เอ้ยแม่งกูโดนด้วยเลย
บอกแล้วสนุก
กูเห็นตัว
เอาเวนโซไอชิบหาย
กูเห็นตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ ก็นั่นนะกูเห็นตัวเหี้ยอะไรไม่รู้อะเมื่อกี้กำลังทุบประตูอยู่
โย
แล้วเมื่อกี้ยูโรเดินตามพี่มาใช่ไหม
เดี๋ยว
พี่บอกแล้วสนุกไอ้เหี้ย
ไปตายอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เออไม่แล้วพี่โดนลูกหลงด้วยไงเมื่อกี้
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
แยกทางละ
ดีนะใส่ฟิวทันชุบได้ชุบชุบได้ชุบฆาตกรอยู่ไกลฆาตกรอยู่ไกลฆาตกรอยู่ไกลมาก ฟิล์มได้คนได้คนได้คนเรื่อยๆเรื่อยๆ
ตกใจ
โอเคครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลย
สวัสดีครับ
ไอยูโรไม่ช่วยเลยเหรอเมื่อกี้เวนเอ้ยไม่น่าเลย
ให้ชุบนานจังอ่ะ
อีกไกลอีกไกลโอเค มันไอ้นี่ไงมันคนสุดท้ายคนสุดท้ายยิ่งคนมันเหลือเยอะมันจะชุบช้า
ไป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 
กูไม่น่ามาตรงนี้เลย
ฟิล์มเมื่อกี้เองไม่น่าไปซ่อมไอ้เครื่องตรงนั้นเลยไอ้ตรงเขาวงกตเองไม่น่าไป
ครับ อ่ะ ขึ้น
น่าจะปล่อยไว้ก่อนเมื่อกี้อันนั้นน่าจะปล่อยไว้ก่อน
อ้าวจะปล่อย
แต่ไม่ทันแล้วเนี่ย ไม่ทันแล้วไม่ทันไปแล้วอุ้ย
เจ็ด
รู้ไหมว่าคนที่เก็บฟิลจะโดนไฮไลท์นะ
ไอ อันนี้ใครอ่ะ
ไอ้โหล
อันนี้ยูโรเหรอ เอาชิบหายแม่งอยู่ตรงนี้กันหมดเลยชิบหายแยกดิรอเฮียอะไรล่ะ
ยูโร
แยกทางแล้วแยกทาง
ยูโรระวังหน่อยยูโรมันกลับมาไอ้ดีมายูโรยูโรอย่าไป
โอ้ย
ไปดิรอเฮียอะไรล่ะ
ไม่ทัน
เย้
มึงอยากโดนสองมึงอยากโดน2-1เหรอ
มานี่ครับ
เอ้าไอ้ฟิล์ม
อ้า
อีกคนหนึ่งเทนพี่เห็นมาแวบไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ
มึงเน็ตกูระเบิด
วิ่งดิรอเฮียอะไรล่ะไอสัตว์วิ่งดิครับ
อะไรนะ
ไอ้เหี้ย
โอ้
เซิร์ฟเวอร์ you
ไป
ยแย่แล้ว
are
ไม่อยู่แล้ว
ไหนทำอะไรกัน ฮะ ทำ อะไรกันจ๊ะ
you have lead us
อุ้ย
ชิบหายฟิล์มวิ่งไปวิ่งฟิล์มวิ่งฟิล์มไปเลยฟิล์มวิ่งเลยวิ่งวิ่งไปเลย
ไม่อยู่แล้ว
แก้ไขได้ถ้ามันติด stun ใช่ไหมก็แค่กระโดดเองยากอะไร
ยิง เอ้ยอย่า
มึงไม่ได้ปัญหา
เข้ามา
ไอ้เหี้ยแมงสาบ
จะเข้าจะเข้า
ยูโรช่วยพี่ยูโรช่วยพี่ช่วยพี่ชูก่อนช่วยพี่ชู
เข้ามา รอผีอยู่รออยู่รออยู่
โอเคโอเคโอเคดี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 
รออยู่
ฟิล์มทำดีฟิล์มทำดี
ไปแล้ว
ล่อไปทางมึง
โอเคโอเค
สวย
สวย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 
หลอกล่อไงเทคนิคหลอกล่อ เทคนิค
หลอกล่อเหรอ
ไม่ใช่ฆาตกร
ทำอะไรกันล่ะจ๊ะ น้องจ๋า
ทำใจครับ
โอ้ยพี่พีทโอ้โหเวนเอ้ย
เฮ้ย
พี่พี่พี่เทพี่เทพี่เท
โอ้โหแม่งไอสัตว์มาอยู่ที่เดียวกันหมดเลย
ตายแล้ว
มึงมันมาวันนี้ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลหวัดดี
พี่พีทพี่พีทเตรียมไปหาที่ชุบเลยเตรียมชุบเตรียมชุบด่วนเตรียมชุบด่วน
ไปไหนกันเหรอ พี่ฉันเห็นนายนะ
โอ้แพ้แล้ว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 ไอ้เหี้ย
มิฟฟี่
พี่พีท
มึงปล่อยกูไปไอ้กันที
พี่พีทถ้าพี่เอาพี่เอาอะไรมาเนี่ยพี่เอาอะไรมาเอาคลิปพี่ลงมา
หวัดดี
บี
ปะเนี่ย
หวัดดี
ลองบีลองบีลองบีลอง
โอเค พี่พีท
กลัวบีลองมา
ใจเย็นนะ ไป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 พี่พีทกระตุกพี่พีทในกระตุกพี่พีทในกระตุก
มา มาพี่จ๋าหวัดดี
โอ้ยเป้ง
Oh no run
จ้า หวัดดีคร
ไปไกลไปไกัลไกลเลยไกลเลยพี่พีทไม่เอาคลิปพี่ลงมาแม่งหนีไม่ได้เลยเนี่ย
บ หวัดดีครับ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 
โอ้ ตายตายตายพี่พีทกูตาย
หวัดดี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 ครับหวัดดีครับหวัดดีครับ
โอ้แม่งเอ้ยทำไมแม่งชอบมาที่เดียวกันวะไอ้สัตว์เอ้ยไม่เข้าใจเลย
Damn ผมจะดูเอง
โอ้โหไอ้เหี้ย
Underground
โอ้แม่งไอ้สัตว์เอ้ยด่านเหี้ย
map สยองขวัญไอ้เหี้ย
map ที่กูไม่ค่อยชอบ
ขอดูหน่อยสิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่ลืมเปลี่ยน perk ไอ้สัตว์พี่เล่น perk อะไรอยู่ ชิบหายแล้วไอ้สัตว์
map ที่กูไม่ค่อยชอบ
ขอดูหน่อยนะจ๊ะ อู้เห็นเปิดทุกคนเลยตอนเนี้ยไม่บอกหรอกไม่บอก
เอ้า ใช่ใช่ใช่มันเห็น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 
เฮ้ย ไอ้เหี้ยพี่เอา perk ผิด
ชั่วจริง
โอ้ย
มาพี่เอา perk ผิดมาพี่เอา
ไง
perk ผิดมาพี่เอา perk เฮ้ย
บอกว่าใครมีอะไร
โอ้พี่เอา
อย่าดันพี่อย่าดันพี่
โอ้ยพี่
telepathic มาโอ้โหพี่
อย่าดันพี่อย่าดันพี่
แล้วพี่เอา oh my god
พี่เลือก perk พี่เลือก
โอ้แบบนี้อีกแล้วเหรอ
perk อะไรมา teleport ไอ้เหี้ยสัตว์ พี่นี่ไงมันดึงฟิวมา
ๆฟีนิก
โอ้
ไอ้เหี้ยอยู่กัน3 คนเลยสัตว์
เอ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วยูโรเสร็จ
โอ้ย
โอ้โหอยู่กันหมู่อย่างงี้
แล้ว
อุ้ยอุ้ย
จำแจมมาไอ้เหี้ยจำแจมมาจำแจมอ่ะไอ้เหี้ย
บุฟเฟ่บุฟเฟ่
จำแจมอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ฆาตกรเดินผ่านผมเมื่อกี้ฆาตกรเดินผ่านผมไปอ่ะเมื่อกี้
กิด
กูหาฆาตกรไม่เจอแป๊บนึง
โอ้จุดบุฟเฟ่เลยน่ะ
กูหาฆาตกรไม่เจอไม่รู้อยู่ไหน
พี่ดาวแม่งอยู่
อยู่ข้างบนพี่ครับโอ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อาจจะอยู่ข้างบนก็ได้นะ ไอ้เหี้ยไปแล้วจ้า
ข้างบนเนาะ
ไปแล้ว
ฆาตกรไล่กูบอกว่า
โอ้ยเหี้ย
น่าจะไม่
เหี้ย
ผมโดนไล่อยู่ผมโดนไล่อยู่ผมอยู่ไอ้ห้องเขียวๆอะ
หยุด
อะไร
ห้องเขียวโอเคข้างบนข้างบนอยู่ข้างบน
เหี้ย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  Oh my god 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 oh my god
ใครมัน panic วะ
เนี่ยติดหิน
เฮียมีคน panic ชิบหายไปหนึ่ง
ใช่พี่ panic ไรไอ้เหี้ยตึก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 
เน็ต ไปหนึ่งเครื่อง
พี่
ไอ้เหี้ยตึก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 
เอ้ยไอยูโรดูให้หน่อยดิว่ามันขึ้นอะไร
ไอ้เหี้ยมันตามกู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 
มันขึ้น perk มันจะขึ้น perk อะมันจะขึ้น perk อะหลังที่เองตายอะไอข้างล่างเองตายอะมันขึ้นว่าอะไร
ไอ้เหี้ยมันตามพี่มันตามพี่เด่นเด่นเด่น
ข้างล่างตายเหรอ
ชิบหายเลยแม่งเลยกูไม่ได้ตายกูไม่รู้อะแป๊บนึง
ที่ไหนแล้ววะ ไอ้ที่ไหนวะไอสัตว์ไอชิบหาย
ไอ้เหี้ย
นะ
สุนทรภู่คู่กวีขี่ฮอนด้าชิบหายเลยไอสัตว์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่อยู่ไหนพี่ดีอยู่ข้างล่างใช่ไหม
พี่อยู่ข้างล่างพี่อยู่ล่างพี่อยู่ล่าง
โอเคโอเคโอเค
สุนทรภู่คู่กวีขี่ฮอนด้าบิด105โอ้โหแรงชิบหาย
เอาไปทีพามันไหม
โค้งสุดท้าย
ชิบหายไปนึงกู
ระวังเก้า
แซง10 ล้อ
โอเคโอเคโอเคพี่โดนเปิดเผยพี่โดนเปิดเผยพี่โดนเปิดเผย
โค้ง ไม่ดีเลย
อันนี้ใครวะไอสัตว์
พี่วิ่งละพี่วิ่งละพี่วิ่งละ
อยากขึ้นมาพี่อยากขึ้นมาพี่อยากขึ้นมาพี่อยากขึ้นมา
พี่โดนเปิดเผยพี่โดนเปิดเผย
แม่งเอ้ยสัตว์เอ้ยกูโดน
โอ้โหโอ้โห What the
ไปแล้วเว้ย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 
โอ้ยโอ้ย
ยิ่งกว่าเกมผีอะไอสัตว์
โอ้ยเฮ้ยแม่งโอ้วิ่งผิดไอ้สัตว์
โอ้ no
ไปแล้วเว้ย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 
โอ้ยทำไม แม่งวัดดวงจริงๆว่ะวัดดวงว่าจะเดินไปเจอไหมอะจริงๆ
เออ
ไอทีแม่งบิด105จริงๆไอสัตว์กูนับถือจริงๆไอ้เหี้ย
ไอ้กิจเอ้ยอย่า
เอ้ยพูดเกินไอสัตว์
นี่ไงครับอ้าว
แม่งตรงนี้
เฮ้ย
ระวัง
ด้วยไอ้สัตว์ตรงนี้ด้วยไอ้เหี้ยโอ้แม่ง
ไอ้เหี้ย โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้
พี่
ได้อยู่
โห
เขาอยู่ฝั่งนี้พี่เขาอยู่ฝั่งนี้เขาอยู่ฝั่งนี้
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับได้อยู่
พี่ PTSD จัดเลย ยูโรพี่โคตร PTSD จัดเลยอ่ะไม่ไหวอ่ะ
ได้อยู่ กิดได้อยู่กิดได้เลยได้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 
ไปเลย
ไอ้
PTSD คืออะไรวะเทนไอ้ที
PSD มันเป็นประมาณว่าอาการตื่นตระหนกหลังจากที่เราเคยเจอเหตุการณ์หนึ่งมาแล้วเราเจอสภาพแวดล้อมที่คล้ายคลึงกันอ่ะมันจะเกิดการแพนิคไปก่อนเว้ย
ใครเด
ก็สุนทร
ทบอกผมได้นะพี่ใครเดทบอกผมได้นะ
ใส่ก่อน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 ใส่แล้ววิ่งก่อนไอ้เหี้ยพี่พีทแม่งรู้หมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวนะ นั่นไงกูว่าแล้วไอ้สัตว์
โอ่ง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
กูว่าแล้วม
ข้างบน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 ั
นอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนกี่โดน
ไปลงมาแล้วลงแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ
เล่นกูโดนเล่น้
ยแม่งข้างบน
อะไรไอ้เหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรสัตว์บุญไม่ทำเกียร์เลยวะไอ้เหี้ย
อ่ะออกท่อมาแล้วออกท่อมาแล้วตอนนี้ไปนี่อยู่ตอนนี้อยู่เครื่องฟิวอะไรวะ
เฮ้ยมันกำลังล่างมันกำลังล่างมันกำลังล่าง
หลงทางหลงทาง
ให้มันไปอยู่ในกีกี้แม่มันต่อไปไอ้เหี้ยปล่อยมันไป
โอเค
โอ้ย ไปทางอื่น
เอา
เอาชิบ
โอ้โห
เอาเทน
โอ้เก็บคู่เลย
พี่ไปพี่
แย่ละ
พี่ไปอีกทางพี่ไปอีกทางเลย
โอเค
คะน้าหมูกรอบจริงๆเลยอร่อยจริงๆเลยหมูนครศรีธรรมราชเนี่ยโอ้
โอเคโอเคโอเค
ไล่ใครไล่ใครไล่ใคร
ไม่ได้ไล่พี่ไม่ได้ไล่พี่
ไม่ได้ไล่กูด้วยเอ้า
มันตายห่าไปเลยไอ้เหี้ยสองตรงอ่ะ
ไม่ คือตอนเนี้ยไม่ได้ไล่พี่ทีแต่ตรงผมวิ่งตอนนี้ก็หันหลังให้อยู่ก็ยังไม่เห็น
ได้อยู่นะได้อยู่ได้ครับได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอ๊ะได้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 
เฮ้ยไปหลบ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 
ไปวิ่งครับวิ่งวิ่งช็อปเสร็จชุบเสร็จวิ่งนะ
มึงอย่าชุบเด็กนครไอ้สัตว์
ไปพี่ มันไปมันกำลังไปมันไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
โอเคโอเครอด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 ไอ้เหี้ย
โอ้
รอแป๊บ
โอ้โห
รอแป๊บไอสัตว์ท้องวิ่งอยู่เนี่ย
แม่ง PTSD จัดเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย
ตอนโดนไล่หัวใจผมแม่งเต้นกันเลยวะ
PTSD
แป๊บนึงนะไอ้สัตว์มีใครระบุ
โหตายละ
สวัสดีครับคุณ
ฆาตกรได้ไหม
อยู่ดี
พลาดแล้ว
อยู่ไหนอยู่
ภาพเก่า
ยูโร
ไหนอยู่ไหน
ก็ย้อนกลับมา
ไปหาเครื่อง ใส่ฟิวไปหาเครื่องใส่ฟิว
เอาเครื่องเอาเครื่อง
หาอยู่หาอยู่
ข้างบนชั้นบนชั้นบน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนตอนนี้อยู่ข้างบนตรงนี้ตอนนี้อยู่ข้างบน
ข้างบนเดี๋ยวข้างบน
ผีเหรอ
ฆาตกรอยู่ข้างบนใช่ใช่ใช่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
แต่เสียงมันอยู่ใกล้พี่มากเลยอ่ะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ใช่
ข้างบน
อย่าเพิ่ง panic
เหรอ
เส
พี่เชื่อผมเชื่อผมมันอยู่ข้างบนกูเพิ่งลงมาเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ รออยู่ตอนนี้รออยู่ตอนนี้รออยู่เอ้ยมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
เสร็จ เกเสร็จไปหนึ่งเครื่อง
เป็นหนึ่งเครื่องเลยครับ
หาเครื่องใส่ฟิวหาเครื่องใส่ฟิวยูโรแม่งโคตรเด่นเลย
อ๋อนั้นมันใส่ไปแล้วนี่หว่า
เออหาเครื่องใส่เร็วหาเครื่องใส่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่
ไอ้เฮียแม่งคน teleport ฟิว
แม่งเอ้ยกูเดินมา
ผมใส่แล้วผมใส่แล้ว
ไอ้เฮียไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไอ้เฮียแม่งแบบตึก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 ปุ๊บแม่ง panic ไปก่อนแล้วอ่ะตอนเนี้ย
โอเคเสร็จเครื่องเสร็จอีกเครื่องเสร็จอีกเครื่องเสร็จอีกเครื่อง
อุ้ยเฮ้ยตกใจ นี่ตรงนี้เอ้ย
เหลือเครื่องนึงเหลือเครื่องซ้ายเหลือเครื่องสุดท้าย
เดี๋ยวถอยมาถอยมาตอนนั้นหัวใจเต้น
ฆาตกรอยู่ไหนไม่ใครระบุตำแหน่งฆาตกรได้ไหม
ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้แล้วตอนนี้ไม่รู้แล้ว
ไอ้เจ๊กไอ้เจ๊กมึงมานี่ไอ้เด็ก
เฮียกูวิ่ง
ผมบอกแล้วนะ
เปรต
ละไอสัตว์กูโดนเปิดเผยกูโดนเปิดเผยกูโดนเปิดเผย
แล้วบนแล้ว
กูแค้นฝังหุ่นไอ้เหี้ยสุดท้ายเดี๋ยวมึงก็มาเจอกูเนี่ย
มันหายไปแล้วพี่โอ้มันไม่เหลือ
ฆาตกรอยู่ไหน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 อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้เรื่อง
ไม่รู้ผมไม่สามารถบอกได้เลยพี่มันอยู่นอกระยะละ
อยู่นอกระยะได้แปลว่า
เฮ้ยเฮ้ย
นอกระยะ
อ๋อไอ้กิจเอา perk นี้มานี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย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 
พี่เขาอยู่ผมเขาอยู่ผมเขาอยู่ห้องเขียวอยู่ห้องเขียว
ระวังนะครับคนที่ถือฟิวอยู่ว่าระวังนะ
โอ้โห
หนึ่งตัว
โอ้โหไม่ไหวว่ะ
ถือฟิวอยู่ระวังให้ดี
โอ้โห
นั่นไง
panic อ่ะ
ไอ้ควายเอ้ย
ฆาตกรอยู่ไหนฆาตกรอยู่ไหน
ชั้นบนพี่ชั้นบนชั้นบนชั้นท่อชั้นท่อ
อ้าวไอ้เหี้ยประตู
ใครชุบ
ไอ้ประตูเปิดแล้วเหรอ
กี้ช่วยชมที่ทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อยดิ
ใครชุบใครชุบไอ้กิจกรชัยวารินไอ้เหี้ยกู
ประตูทางออกอยู่ไหน
มึงเน็ตเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ประตูทางออกอยู่ไหนเทน
เออ
อันนี้พี่ทางนู้นทางนู้น
อยู่ตรงกลาง map กลาง
เออ
map กลาง map
อ๋อเจอแล้ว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 ไอ้เหี้ย
ที่หมายพยา
สวยออกสอง
เฮ้ยเทนเทน
ออกสามคนสุดท้าย
เทน
เทน
คนสุดท้าย
เห็น
พี่ตายแน่เลยพี่ว่าพี่ตายแน่พี่ตายแน่พี่ตายผมตายผมตายผมว่าผมไม่รอดแน่เลย
เทน เทนเทนเทนมีโอกาสเทนมีโอกาสเทนมีโอกาสไป
มีโอกาส
ถ้า
เร็วไปเร็วไป
ครับ
วิ่งไปทันนะ
เร็วไปเร็ว
ไป
ถ้า
เร็ว
ไปไป
วิ่งไปทั
ทัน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 
ไปไป
น
อ้า
โอ้
yes
ยรอดหมดว่ะเอส
โอ้ โอ้ my god
ไอ้เหี้ยนึกว่าไม่ทันแล้วนะเมื่อกี้อะ
อ้าว what the
เห็นเห็นพี่ใช่
เอา โอ้
ไอ้
ไหม
โหพี่เดียเลือก
เหี้ย
perk อะไรมา
ไอ้เหี้ยไอเวนโซ
วันนี้เกมเร็วนะครับ
เกมเร็วแน่เกมเนี้ย
ไม่ได้เอา perk ล่องหนมาด้วยโคตรสวย
โว้โว้โว้
เฮียเฮีย
เรียบร้อย Better Call กู
panic
แย่
โดนแล้ว
panic panic
แล้ว
Better Call กู
panic panic
Better Call กูเดินติด
แพนิค
Better Call กูเดินติด
โคตร panic อ่ะ
เล่น เล่นแทบไม่ออกอ่ะโอ้โห
โอชิตโอชิตมีคนไป
Better Call แม่ง Better Call แม่งจุกได้เอ้า
อ่าน่ะ
จุกได้จุกได้เออจุกได้
ไม่มันจะเดินสวนฆาตกรไหม
มันเดินสวนไม่ได้
อีเอ๋ยอี
เออมันไม่ได้ไง
ไยเจ้าจึงไม่ชุบเพื่อนเมื่อกี้
เกมไว เกมไวว่ะ
ฉันไล่ตามอีกคนนึงอยู่แท้ๆ
แล้วผมจะไปที่ไหน
อยู่คนละฟากโลกเลยอะ
ช่วยชมช่วยชมฟิล์มฟิล์มฟิล์มช่วยชมฟิล์มฟิล์มฟิล์ม
ไป
นี่ขนาดอยู่คนละซี่โลกเนี่ยแต่วิ่งมาเร็วชิบหาย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วพี่
เรียบร้อยมีคนตายมีคนตายมีคนตาย
อยู่แล้ว
เฮ้ย อะไรอะ
ไอ้เหี้ยตามมาทำไม
อะไรเลยนะ
เอาอีอ่ะทางตัน ไปแล้วไปแล้ว
รอ
ฟิล์มแม่งไงนี่เฉยเลยอะวิ่งสวนฆาตกรแล้วฆาตกรไม่ตี
เอาผมล่องหนอยู่อ่ะมันไม่ควรจะเห็นดิ
เหรอ
ใช่ผมล่องหนอยู่มันไม่ควรจะเห็นครับผม
อ๋อเมื่อกี้พี่ไม่รู้เมื่อกี้ไม่รู้เมื่อกี้ไม่รู้
มันเลยมาวะนะ
ผมเอาเปิร์ล่องหนมามันก็เลยแบบเออ
ว่าเราหน อ๋อ
ไอ้เหี้ยตามมาเฉยเลย
เรียบร้อยมีคนตาย
ไอทีแพนิคแล้ว
Oh my god
โอ้ยเหี้ย
ยูโรกูอยู่ไหนวะ
วาย
โดนไล่อยู่
Oh my god Jesus Christ
โอ้โหน่ากลัวมาก
อ้าวพิธีมาอยู่ใกล้ๆเฉยแล้วฟิล์มกูอยู่ไหนโอ้โหแม่งกำลังปั่นไฟจะสบายใจ
โอ้เล่นไม่ออก
โอ้โห
เฉิบเลยมึง
เล่นไม่ออกเลยอ่ะโอ้
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้แต่ มันจะทันไหมอะ
Jesus Jesus Jesus
โอ้เราวิ่งเข้าโอ้โห
โยก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Minecraft Deception นะครับผม ถ้าถามว่าทำไมเหลือแค่นี้ ไปกันหมดแล้วนะครับ แล้วก็เหลือแค่พวกผมเนี่ย5 คน5 คนเซตที่แล้วมันหายไปเกลี้ยงเลย มีแต่เทนกับพี่ แล้วก็ฟิล์มแล้วก็แค่นี้ปะ เขาต้องเรียกว่าเซตอะไร เซตครอบครัวหรือเซตอะไรวะเมื่อกี้
Set new set 2
เซตยอซูตอ
เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้นะครับผม วันนี้เนื่องในวันนี้เป็นวันที่ศุกร์ที่ 13 ด้วยแหละ ก็เลยตั้งใจมาทำอะไรแนวนี้มากๆเลยนะครับผม
แต่ไม่ได้ลงศุกร์13ไง
ใช่ไม่ได้ลงศุกร์13 เอาเป็นว่า ไว้เจอกันน่าจะลงประมาณ วันนี้แหละ ก็ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย yeah
บายบายบาย
ไปไปครับผู้
ได้เยอะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบาย
โอ้โหแม่งคีย์บอร์ดพังแล้วมั้ง